รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
บริษัทนาดีเน็ตเวิร์กพับลิชชิ่งจำกัด ภูมิใจเสนอ Business Owner TV รายการที่จะพาทุกท่านไปถอดรหัสกลยุทธ์หลากหลาย Biz Idol พลิกชีวิตสู่ถนนความสำเร็จ
สนับสนุนโดย บริษัทเมืองไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชน บริษัท Success More Being จำกัด ลาชูเล่ ปารีส ปรึกษาปัญหาสุขภาพและความงามกับลาชูเล่โทร 097 424 5566 02 692 8888 www.lachule.co.th ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ Business Owner TV รายการที่ครบเครื่องทุกเรื่องกลยุทธ์ที่จะพาท่านผู้ชมทุกท่านไปถอดรหัสความสำเร็จกับ Biz Idol ในแต่ละสัปดาห์ สัปดาห์ที่แล้ว 2 พิธีกรคนสวย ดรนุกและคุณกบ ได้พาท่านผู้ชมทุกท่านไปพบกับสารสกัดอันล้ำค่า นั่นคือเซซามีนจากงาดำที่ถูกค้นพบคุณสมบัติหลากหลายประโยชน์โดยนักวิทยาศาสตร์คนไทย เรื่องราวต่อไปจะน่าสนใจขนาดไหนนั้น อดใจรอสักครู่หนึ่งค่ะ ตอนนี้ไปพบกับข่าวความเคลื่อนไหวในแวดวงธุรกิจในช่วง Biz Society แล้วกลับมาพบกันต่อในช่วงหน้าค่ะ
นั่นก็คือนักวิทยาศาสตร์ที่ค้นพบคุณประโยชน์จากสารสกัดงาดำนั่นเองนะคะนั่นก็คือศาสตราจารย์ดร.ปรัชญา คงทวีเลิศอาจารย์ประจำภาควิชาชีวเคมีคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ที่ปรึกษาฝ่ายวิจัยและพัฒนาผลิตภัณฑ์ค่ะและท่านที่สองนะคะเรียกได้ว่าเป็นนักธุรกิจนะคะที่นำผลงานวิจัยเนี่ยมาต่อยอดเป็นผลิตภัณฑ์ดีๆให้กับคนไทยได้ใช้กันค่ะนั่นก็คือดร.กัมปนาท บุญราศรีนะคะประธานกรรมการบริหารบริษัทไอยรา แพลเน็ตจำกัด
ย้อนไปเมื่อเกือบ 5 ปี
ค่ะ
ไม่มีกระแสเรื่องของเซซามีนเรื่องของงาดำเลย
เราไม่รู้จักเลย
ไม่มีใครรู้จักเลย
ใช่ค่ะ
พอหลังจากที่เราได้ทำมา 4-5 ปีนะครับ เราพบว่ามันจะเรียกได้ไหมครับว่าไอยาลาเนี่ยกลายเป็นผู้จุดกระแสงาดำ fever นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ปัจจุบันเนี่ยครับถ้าเรา search เข้าไปในเน็ตเนี่ยจะพบว่ามีผลิตภัณฑ์ที่เป็นงาดำเนี่ยเยอะมากเลยนะครับ
ใช่
แล้วก็นอกเหนือจากนั้นเนี่ยเขาค้นพบว่ามันมีสารเซซามินมันมีฤทธิ์ทางเภสัชวิทยาค่อนข้างเยอะมากเราค้นพบหลายอย่างมากครับ
ค่ะ
ค้นพบเรื่องของกระดูกอ่อนเรื่องตอนนี้กำลังสนุกเกี่ยวกับเรื่องของสมอง
ค่ะ
เรียนท่านผู้ชมอยากจะเรียนพวกเราว่า กินงาอย่างเดียวเนี่ยดี
ค่ะ
กินรำข้าวอย่างเดียวเนี่ยดีกินข้าวอย่างเดียวนี่ก็ดีแต่ดีสู้ทั้ง3อย่างปนกันไม่ได้
ค่ะ อืม
สำหรับพญาไท1นะครับเราได้ถือวิสัยทัศน์ของการเป็นโรงพยาบาลแห่งนวัตกรรมการรักษาในราคาที่เหมาะสมมาเป็นเวลา 5 ปีแล้วนะครับในช่วงนี้ในช่วงอายุ 40 ปีเนี่ยเราก็ยังคงถือวิสัยทัศน์อันนั้นอยู่ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะมุ่งเน้นก็คือมุ่งเน้นการรักษาบริการที่เป็นนวัตกรรมคำว่านวัตกรรมคือการรักษาที่มีความใหม่ทันสมัย และมีผลการรักษาที่ดี ซึ่งนำมาซึ่งผลการรักษาที่ดี มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นของผู้รับบริการนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะมุ่งเน้นสำหรับในการรักษา กับแนวทางการรักษาในปัจจุบันเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์สมองมีทั้งทีมแพทย์มีทั้งห้องปฏิบัติการนะครับแล้วก็จะมีระบบสื่อสารทั้งระหว่างในตัวรถพยาบาลกับศูนย์บัญชาการใหญ่ที่โรงพยาบาล
วันนี้การดูแลตัวเองจะสนุกยิ่งขึ้นกับ MTL Six Packs
เพราะยิ่งฟิต ยิ่งกินอาหารสุขภาพ ยิ่งออกไปพักผ่อน ยิ่งตรวจสุขภาพ
ก็ยิ่งได้
การเตรียมพร้อมสำหรับชีวิตและการเงิน รวมทั้งการทำได้ตามเป้าหมาย
ก็ยิ่งได้เหมือนกัน
MTL 6 Packs เพื่อชีวิตที่ดีทั้ง 6 ด้าน รับ e-sticker กับทุกกิจกรรมในโครงการ เอาไปสะสมเพื่อแลกรับส่วนลดและสิทธิประโยชน์เพียบถึง 31 ธันวาคมนี้ โหลดแอปและลงทะเบียนฟรี จากเมืองไทยประกันชีวิตโทร 1766
คุณพร้อมไหมครับ
สนับสนุนโดย บริษัทไอยรา แพล็นเน็ต จำกัด
และเป็นโมเดลธุรกิจที่สมบูรณ์แบบมากเกษตรกรของคนไทย งานวิทยาศาสตร์คนไทยที่มีการจดสิทธิบัตรนะครับมีการคุ้มครองเรียบร้อย มีการส่งต่อไปยังผู้บริโภคนะครับเริ่มขยายไปที่อาเซียน
เด็กๆทานได้ไหมคะ
โอ้โหดีมากเลย
แน่
เป็นพ่อเป็นแม่คนอะนะคุณเราจะต้อง
อยากจะให้ คุณแม่ทานด้วยคุณลูกก็อยากจะให้ทาน
กดมา
เอาคุณ
ด้วยอย่างนี้ใช่ไหม
คือเท่าที่ฟังเนี่ยเมื่อกี้บอกว่าเหมาะสำหรับเหมือนคนที่มีอายุนิดนึงที่จะไปช่วยการแก้อักเสบแต่ดิฉันเริ่มมองไปถึงว่าเกี่ยวกับสมองของเด็กไหม
ค่ะ
เป็นคำถามที่ดีที่สุดนะโดนถูกถามมาแล้วก็เป็นสิ่งที่ดีมากเอมูราเนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์อาหารเสริมไม่ใช่สมุนไพรนะ
ค่ะ
อย่าเข้าใจผิดว่าของเราเป็นสมุนไพรเพราะสมุนไพรนี่คุณกินแทนอาหารไม่ได้แต่คุณกินเอมูราแทนอาหารได้กินขมิ้นแทนข้าวได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้
คือเราอยากกินช็อกโกแลตเราก็มาทานนี้แทนได้อย่างนี้
ได้ครับ ได้ฮะมันเหมาะกับเด็กไหม
ค่ะ
ประเด็นเนี่ยจริงๆแล้วในใจของผมในใจของนักวิทยาศาสตร์เนี่ยมันก็คืออาหารมันก็คือข้าวมันก็
ค่ะ
ค่ะ
คือรำข้าวมันสามารถที่จะใช้ได้ตลอดนั่นแหละแต่กฎหมายอย.
ค่ะ
กฎหมายซึ่งเราต้องเคารพ
ค่ะ
ค่ะ
ไม่ให้ใช้ในเด็กที่ต่ำกว่า2 ขวบและสตรีมีครรภ์ก็ผมเข้าใจว่ากฎหมายนี้ทำขึ้นมาเนื่องจากว่าอาหารเสริมหลายๆอย่างมัน
อ๋อ
ครับ
อาจจะมีฤทธิ์จาก อะไรล่ะ
สมุนไพรบ้างอะไรบ้าง
สมุนไพรบ้างอะไรบ้างที่อาจจะไปทำให้เกิดขบวนการของการพัฒนาของเด็กในครรภ์
ค่ะ ค่ะ
อ๋อค่ะประชาชนทั่วไปที่ไม่ได้มีโรคภัยไข้เจ็บหรือไม่ได้เป็นอะไร
ค่ะ
อยากจะกินอาหารเสริมแบบนี้ได้ไหม
โอ้โหควรทานเลยควรทาน
ผมอยากจะแนะนำฮะ
และ
ตั้งแต่
กินดีกว่าไม่กินนะ
ควรเลยใช่ไหมคะมี
มี concept ของอาจารย์ปรัชญาครับ
ค่ะ
เสียเงินบาทเพื่อป้องกันดีกว่าเสียเงินพันเพื่อรักษา
แล้วมันจะมีอะไรที่แบบสะสมไหมอะถ้าเกิดกินเยอะๆอะ
มีรายงานเลยในวารสารต่างประเทศชื่ออะไรล่ะผมจำชื่อไม่ได้แต่มีชัดเจนเลยอยู่ในสไลด์บรรยายของผมทุกครั้ง
ค่ะ
เขาทำ pharmacokinetic เลยเขาบอกว่ามันสามารถที่จะเข้าไปในร่างกายแล้วจะถูกตับเปลี่ยนไปเป็นตัวนี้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 มีครึ่งชีวิตประมาณ 6-10 ชั่วโมงสามารถเปลี่ยนไปแล้วและไม่มีการสะสมในร่างกาย
ค่ะ
ไม่มีการสะสมในร่างกาย
ไม่มี
ไม่
ก็คือกินเข้าไปมันก็ขับถ่ายออกไป
นะครับ ครับ
มันจะถูกเปลี่ยนแปลงไม่ใช่ว่าถูกขับถ่ายออกไปแบบไม่มีการเปลี่ยนแปลงและการที่มันเปลี่ยนแปลงจากสารตัวที่1เซซามินไปเป็นเซซาโมลินไปเป็นสารตัวอื่นเนี่ยสารตัวอื่นๆก็ไปออกฤทธิ์ในร่างกายด้วย
อืม
แล้วก็สารบางตัวที่มันถึงเวลาพอผ่านไปที่ตับเนี่ยตับมันก็จะเป็นตัวทำให้มันละลายน้ำแล้วก็ถูกขับออกทาง
อืม
ค่ะ
น้ำดีทางปัสสาวะได้
อืม
อ๋อ
อันนี้ก็เป็นธรรมดาเหมือนกับยาชนิดอื่นๆเรากินยาเข้าไปนี่มันก็จะเข้าไปในร่างกายเราเข้าไปที่ตับตับก็จะทำให้ขับออกไปเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เขาศึกษากันมากจริงๆและคนทั่วโลกพิมพ์คำว่าเซซามินเข้าไปใน
ค่ะ
วารสารที่เป็นวิทยาศาสตร์การแพทย์เนี่ยนะขึ้นมาเป็นพันเลย
ค่ะ สงสัยงาดำที่ดีที่สุดหรือว่าเซซามินที่ดีที่สุดควรอยู่ในพื้นที่ไหนคะของโลกค่ะ
ตอบคำถามนี้ไม่ได้แต่ตัวเซซามินมันก็คือตัวเซซามิน
โอเคก็คืองาไหนก็ได้ค่ะ
แต่เพียงแต่ว่า งาที่ปลูกที่ไหนเนี่ยมันคงมีความแตกต่างกันในปริมาณของเซซามิน
ค่ะอืม
ซึ่งผมคิดว่าไม่น่าจะมีนัยสำคัญมากนักเพราะฉะนั้นผมตอบได้ว่างาที่เราใช้เนี่ยเราใช้จากแม่ฮ่องสอน
อืมกว่า ค่ะ
เราใช้จากแม่ฮ่องสอนซึ่งเป็นแหล่งที่มีการผลิตงามากที่สุดในประเทศไทย
ค่ะ
อ๋อ
ใช่ครับเพิ่มเติมความเป็นออร์แกนิก
ก็
อืม
ที่สำคัญที่สุดก็คือว่าอาหารต่อไปในอนาคตเนี่ยมันจะต้องเป็นอาหารที่ไม่มีการปนเปื้อน
ค่ะ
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 นะฮะ2 ใน 3 ของส่วนประกอบของผลิตภัณฑ์เนี่ย
ค่ะ
ได้ออร์แกนิกเรียบร้อยแล้วหลังจากที่เรา process แล้วเราก็ส่งไปตรวจอีก
ค่ะ
ส่งไปตรวจว่ามียาไหมมีสเตียรอยด์ไหมมีอะไรล่ะยาฆ่าแมลงไหมวัตถุดิบต้องตรวจแล้วหลังจากนั้นเขาจะมี
วัตถุดิบตรวจ
QC ตรวจอีกทีหนึ่ง
อ๋อเอาหลาย
ค่ะ
ครับผม
ขั้นตอนเลย
หลาย
คืออย่างนี้ฮะที่พูดอันนี้มีความสำคัญนะฮะเพราะว่า
ค่ะ
เมื่อกี้นี้พิธีกรก็ถามบอกว่าจะไปกินตามตลาดตาม่ตลาดไปซื้อมาเป็นกิโลอะไรได้ไหม
ใช ค่ะ
อืม
ความเคารพได้ครับแต่ต้องซื้อที่ใหม่ๆถ้าเกิน7
ค่ะ
วันแล้วเนี่ยให้
มันก็จะ
ดูยังไงคะว่ามัน
เริ่มมีกลิ่น
โอเค
ใหม่เนี่ยค่ะ
ที่สำคัญที่สุดคือกลิ่นฮะ
ต้องดม
ก็คือ
นัง
พิสูจน์
จะไม่มี
ดมฮะ
กลิ่น
กลิ่นหืนอะไรอย่างงี้
กลิ่นเนี่ยเราจะ specific มากเลยกลิ่นจะมีกลิ่นหืนเลยอันนี้สำคัญที่สุด
เพราะเขาเป็นพืชน้ำมัน
ค่ะ
เป็นพืชน้ำมันแล้วก็ไม่เกิน7 วันอ่ะ
สมมติว่าเราไปร้านจะแยกยังไงว่างาดำอันไหนมันมีคุณภาพหรือว่า
คุณกบต้องซื้องามาคั่วเอง
ไม่ไอซื้อตอนที่เราไปเลือกซื้อเนี่ยจะอันไหนมีคุณภาพอันไหนไม่มีคุณภาพ
โอเคฮะประเด็น ต้องดูฮะว่าผลิตจากที่ไหนผลิตโดยกระบวนการอะไรคือคุณเห็นเนี่ยคุณเห็นคุณจะรู้เลยแพ็คมาแบบแวคคิอัมแบบสุญญากาศไหมคุณเห็นมาว่ามันเป็นซองที่ปิดไม่สนิทอะไรไหมทำนองแบบนี้ครับ
ค่ะ ค่ะ อ๋อ ก็คือดูสะอาดดูอะไร ค่ะ ค่ะ
การันตีว่าฮาลาลการันตีว่ามี GMP GLP ทำนองแบบนี้อันนั้นก็เป็น
อืม ก็คือมาตรฐานทั่วไป
ระดับหนึ่งละ แต่ที่พูดทั้งหมดนี้ไม่ได้หมายความว่าไปตีกันหรือ
ค่ะ
ไปบอกว่าผลิตภัณฑ์ตัวอื่นไม่ดีนะ
ของอื่นไม่มี
ค่ะ
หมายความว่าก็ต้องดูเรื่องความเวลาในการที่จะใช้เพราะว่าก่อนที่เราจะมาผลิตเป็นสูตรในปัจจุบันเนี่ย
ค่ะ
ค่ะ
เราเจอปัญหาเยอะมากในปีแรกเราทิ้งวัตถุดิบเป็นตันๆเลย
อืม
อืม
เป็นตันเลยนะฮะเราทำออกมาแล้วเราพบว่ามันมีเชื้อราเกิดขึ้น
ค่ะอ๋อ
มันมีน้ำมันเหม็นหืนเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นไม่ใช่แค่เอางาเอารำเอาแป้งผสมกัน
ค่ะ ผสมกัน
แต่ไม่ได้หมายความว่าคุณทำกินเองไม่ได้คุณก็
ค่ะก็
ยังสามารถทำกินเองได้ก็ต้องระวังดู
ก็แต่ว่าเราจะต้องเลือกที่ดีๆหน่อยโอ้โหต้องแบบว่า
ใช่ เราจะต้องลองผิดลอง
เลือกวัตถุดิบ
สังเกตต้องลองผิดลองถูกแต่ว่าของไอยรานี่คือ
ถูกกับว่ากันเถอะ ค่ะ
เลือกและทดลองและผ่านทุกสิ่งทุกอย่างมาหมดแล้ว
ให้เป็นหน้าที่ของเราดีกว่าผ่านกระบวนการผ่านการ
ค่ะ
ค่ะ
ทดสอบ
ครับ
4 ปีมานี้เรายังไม่ได้ถูกร้องเรียนอะไรเลยนะ
ใช่ครับ
อืมตอนนี้มีกี่รายการคะที่มีเรื่องของเซซามีนผลิตภัณฑ์
มีทั้งสุขภาพและความงามนะครับถ้ารวมก็8รายการแล้วนะครับ
ค่ะ
มีอะไรบ้างคะดรโก้คะ
ก็เป็นเอมูราในสูตรพื้นฐานนะครับสำหรับบุคคลทั่วไป
ค่ะ ค่ะ
เอมูรา E สำหรับผู้ที่ต้องการ energy นะครับทำงานหนักโหมงานหนักนะครับ
อืม
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็เอมูรา V นะครับเกี่ยวกับเรื่องของคนที่ยุคโซ
ค่ะ
สายตา
เชียลนะครับ
อ๋อ
อ๋อ
ชอบเพ่งชอบมองและกลัวสายตาเสียนะครับ
โอ้โหเริ่ม
ก็จะมีตัว
บำรุงสายตา
สนใจมากเลยคุณดิฉัน
เป็นเอมูรา V นะครับแล้วก็ยังมีเกี่ยวกับความงามที่เป็นหนึ่งเดียวของโลกอีกชิ้นหนึ่งก็คือ
คอลลาเจน
เป็น คอลลาเจนชื่อว่า
โอ้โห
คอรามีน L นะครับก็เป็นคอลลาเจนที่ได้คอลลาเจนจากเนื้อลำไยเจ้าแรกของโลก
ค่ะ ค่ะ
เนื้อลำไย
เนื้อลำไย
ใช
มีส่วนป่ระกอบของเนื้อลำไย
โอ้
อร่อย
ใช่
เป็นคอลลาเจนจากปลา
ไหมคะ
ค่ะ
อ๋ออันนี้เป็นแคปซูล
เป็น
ครับเป็น
ดิฉันกลัวเพราะ
แคปซูล
แคปซูล
ดิฉันเป็นคนกินอะไรชงยากคุณ
นี่ไงคุณแคปซูลเลย
เป็นสูตรแคปซูล
ใช่ไหมฮะสะดวกดี
นะครับ
ค่ะ
อันนี้กินแล้วมีผิวพรรณดีใช่ไหมคะ
ที่สำคัญมีสโลแกน
คุณกบก็จะสวยขึ้นภายใน7 วัน
จริงปะคะจากที่สวยอยู่แล้ว
ก็ที่มี
<laughs> ล้อเล่น
คนทักนะ
ค่ะ
ค่ะ
ที่มีคนทัก
ที่อาจารย์ปรัชญาเนี่ยมีแลบแล้วก็สามารถมองเห็นไปถึงระดับโมเลกุล
เหมือนกันค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็เรียกว่าความสวยเนี่ยสวยจนถึงระดับโมเลกุล
โอ
โอ้โห
คือคอลลาเจ้นที่มีเนี่ยเราต้องดูว่ามันไม่ใช่เป็นสิ่งอะไรที่ง่ายๆที่เกิดขึ้นในร่างกายการที่เรากินสารอาหารเข้าไปขออนุญาตดร.กัมปนาทอธิบายตรงนี้นิดเดียวนะ
ย
ครับ
ฮะส่วนประกอบเนี่ยมันลงตัวจริงๆเนื่องจากว่ามันมีปริมาณของคอลลาเจนที่ถูกย่อยไปแล้วเนี่ยมันจะเป็นวัตถุดิบในการสร้างคอลลาเจนในร่างกายเรา
ค่ะ
คือคอลลาเจนที่เรากินเข้าไปนี่มันไม่ได้ไปปรากฏอยู่ปลาไปปรากฏที่หน้าจาก
ค่ะ
อะไรล่ะกระดูกไปปรากฏที่แขนอะไรไม่ใช่นะ
อ่าค่ะค่ะ
มันต้องถูกย่อยแล้วไปสร้างคอลลาเจนของตัวเราเองไม่มีใครพูดถึงขบวนการการสร้างคอลลาเจนในร่างกายเลยเราเป็นเจ้าแรกที่บอกถึงว่าขบวนการการสร้างคอลลาเจนเนี่ยมันต้องการคอลลาเจนแล้วก็มันต้องการการแสดงออกของสารพันธุกรรมที่ในการสร้างคอลลาเจนเซซามินก็ไปกระตุ้นตรงนี้
ค่ะ
แล้วโมเลกุลของคอลลาเจนที่มันเกิดขึ้นเนี่ยนะมันจะต้องมีการบิดตัว <laughs> มีการตกแต่งมันต้องใช้วิตามินซี
อืม อ๋อ
ขบวนการปฏิกิริยา hydroxylation แล้ววิตามินซีก็ได้มาจากลำไยเนื้อลำไย
อ๋อ
ที่สำคัญที่สุดก็คือว่าหลังจากนั้นนะมันก็จะมีสารที่เกี่ยวข้องกับกลูตาไทโอนที่จะไปช่วยทำให้มีการ
ค่ะ อืม ค่ะ
ทำงานของวิตามินอ e ในผลิตภัณฑ์ดีขึ้นเราจึงบอกได้ว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่ทำให้คุณสวยตั้งแต่ระดับโมเลกุลของคอลลาเจน
ค่ะ โอ้โห คุณดิฉันเริ่มอยากสวยแบบโมเลกุลนะคุณ
ค่ะก็เดี๋ยวคุณก็จัดการเลยนะคะ
อ่ะนะเดี๋ยว
ด็อกเตอร์ก็สามารถกินเป็นแคปซูลได้
คุณลองก่อนเลยนะคะ
ถ้าชอบเป็นสูตรน้ำนะครับก็เป็นคอลลาเจนสูตรน้ำที่อร่อยมากนะครับผสมเซซามีนด้วยนะครับนี่ก็เป็นนวัตกรรมตัวหนึ่งเหมือนกันนะ
ค่ะ ค่ะ อืม
ค่ะ
ครับ
คุณผู้ชมคะเช่นเคยค่ะเป็นประจำทุกสัปดาห์นะคะวันนี้ทางรายการของเรารวมไปถึงแขกรับเชิญของเรา2ด็อกเตอร์วันนี้นะคะมีของรางวัลจะมอบให้กับคุณผู้ชมด้วยเป็นอะไรคะ
ตื่นเต้นแทนนะคุณ
นี่เลยครับ <laughs> เป็นของที่ดีที่สุดในไอยรา
อะไรคะ
แพลเน็ต แล้วก็ของอาจารย์ปรัชญาก็คือ
ค่ะ
ครับผม
เอมูรานะครับเป็นสูตรอาหารที่ดีที่สุดนะครับ
อันนี้ที่บอกว่าเป็นเรื่องของเซซามีนที่ผสมกัน
ใช่นี่คือตำนานของไอยราตำนานของเซซามีนเลย
กินอันนี้อย่าง
ค่ะ
original
เดียวนี่คือครบถ้วนทุกสิ่งเลย
ใช่ครับใช่ครับ
แจกทั้งหมดกี่รางวัลคะ
แจกทั้งหมดเนี่ย10 รายการ10 รางวัลนะ
ค่ะ
10 รางวัล
ครับ
มูลค่า
มูลค่า 15,000 บาทนะครับ
โอ้โหคุณ
โอ้ยตาโตมาก
ที่สุดท่านผู้ชมคะใครนะคะอยากจะ เป็นเจ้าของนะคะเอมราอันนี้นะคะโทรเข้ามาเลยค่ะ 0813495390 ค่ะ 0813495390 ค่ะแค่นั้นนะคะส่งตรงถึงบ้านเลยค่ะ
นวัตกรรมการเคลือบผิว นาโนโคดปกป้องสิ่งที่คุณรักจากคราบสกปรกแม้จะมากแค่ไหน และป้องกันการซึมเปื้อนของน้ำ ให้กระเป๋าของคุณดูดีอยู่เสมอ ไม่ว่าคราบอะไรก็ไม่ต้องกังวลอีกต่อไป ให้เราได้ดูแลสิ่งที่คุณรัก ที่แรกที่เดียว โดย โมโมโกะ Back and Shoe Spa
สนับสนุนโดย V Blinky ผิวเนียนนุ่มกระจ่างใสด้วย V Blinky ธุรกิจเครือข่าย Synergy Worldwide บริษัท Max Inter Network จำกัด
อืม
ครบหมดทุกสิ่งทุกอย่าง
ครับ
ครบยังคะ 8รายการเมื่อกี้
เลย
ยังมี
มี
อีก2รายการนะครับที่เป็นครีมนะครับอันนี้ความภูมิใจของอาจารย์ปรัชญาเลย
เป็นครีมนวดเป็นครีมนวด ครับผม
ค่ะ
ค่ะ
จริงๆแล้วเป็นผลิตภัณฑ์ตัวแรกของผมจริงๆตอนนั้นผมทำขึ้นมาเนี่ยเนื่องจากคุณแม่มีปัญหาเรื่องผ่าตัดกระดูกผมก็เลยทำเป็นครีมขึ้นมาแล้วก็ส่งไปให้แม่
ค่ะ
แม่บอกโอ้มันดีจริงๆนะคิดขึ้นมาว่ามันน่าจะเป็นสิ่งที่ดีก็คือผมเอายาที่เขาใช้เป็นยาในการรักษา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
โรคข้อเสื่อม
ค่ะ
อืม
มาผสมกับเซซามีนซึ่งในห้องแลบผมเนี่ยสองตัวนี้มารวมกันเนี่ยอันนี้ได้ 50% อันนี้ได้ 50% มารวมกันได้เป็น 100%
ค่ะ ค่ะ
อืม
ในห้องแลบนะเขาเรียกว่าเป็น
ค่ะ
additive effect เราก็เลยพัฒนาเนี่ยมาเป็นผลิตภัณฑ์ ครีมนวดเราจดทะเบียนเป็นครีม cosmetic
ค่ะ
นะฮะเราเนื่องจากว่าเราจดทะเบียนเป็นยาไม่ได้
ค่ะ ค่ะ
ผมก็จะว่าเป็นครีมนวดชนิดเดียวในท้องตลาดตอนนี้ที่มียาผสมอยู่ซึ่งตอนนั้นเราจดทะเบียนแล้วกลูโคซามีนซัลเฟตเขายังยอมให้
ค่ะ
ค่ะ
ก็เลยกลายเป็นผลิตภัณฑ์ตัวเดียวในท้องตลาดที่มีกลูโคซามีนซัลเฟตกับเซซามีนผสมกัน
โอ้โห
อืม
แล้วก็มีขมิ้นขาวด้วย
อืมอ่ะแล้วอย่างสุดท้ายคือ
อืม ค่ะ
อันนี้เรามีสองสูตร
ก็เป็น2สูตร
อ๋อนี่คือสอง
ค่ะอืม
อย่างสุดท้ายสองสูตร
เรามีสูตรธรรมดากับสูตรเย็นพวกเราจะเห็นได้นะครับว่าองค์ความรู้อันหนึ่งที่เราได้จากว่าเซซามีนมีฤทธิ์ต้านการอักเสบเรายังทำต่อไปว่าเซซามีนเนี่ยมันสามารถไปกระตุ้นคอลลาเจนที่เซลล์ผิวหนังผมทำวิจัยเองนะฮะกระตุ้นคอลลาเจนกับกระตุ้น HA
ค่ะ
อืม
ในเครื่องสำอางเราจะมี hyaluronic acid เคยได้ยินใช่ไหมเครื่องสำอางอันนี้คือกินเข้าไปหรือทาเนี่ยมันสามารถที่จะทำให้เซลล์ผิวหนังเนี่ยสร้างคอลลาเจนกับสร้าง
อ่าใช่ ค่ะ
hyaluronic acid ได้อันนี้ก็เป็นที่มาที่ไป
ค่ะ
ว่าเซซามีนมันสามารถไปกระตุ้นได้
ค่ะ อืม
ครีมตรงนี้เองก็เลยจะทำให้เป็นครีมที่น่าสนใจมาก
สาวๆสวยๆอย่างเราต้องกินได้มีดาราด้วยใช่ไหมคุณอ๋อ
ใช่ วันนั้นแอบเห็นพระเอกคุณป๋อไหม
ใครคะคุณ คุณป๋อณัฐวุฒิเหรอคะ
คุณป๋อมาทำอะไรคะที่นี่คะ
ครับ คุณป๋อเนี่ยก็เป็น brand ambassador นะครับของเอมูรา
อ่า ค่ะ
อ๋อ
นะครับตอนนี้ข่าวของเซซามีนเนี่ยดังมากนะ
ค่ะ
อืม
อืม
ครับด้วยความที่เป็นอาจารย์จึงไม่สามารถจะไปสื่อสารว่า product ผมต้องซื้อตรงนี้ราคานี้นะครับที่สำคัญต้องเปิดโอกาสให้กับทุกคนเพราะอาจารย์ปรัชญาเป็นคนของประชาชนเป็นคน
ค่ะ ค่ะ
เป็นข้าราชการ
ของรัฐข้าราชการ
ค่ะ
ครับผม
และอาจารย์ปรัชญาเองก็ต้องให้องค์ความรู้กับประชาชนด้วยนะครับก็เป็นที่มาของการที่ทุกคนก็อาศัยผลงานวิจัยของอาจารย์ปรัชญาโปรโมทเป็นผลิตภัณฑ์
ค่ะ
อืม
ของตนเองนะครับสิ่งที่เราอยากจะทำก็คือต้องมีใครสักคนหนึ่งที่เป็นคนของประชาชนคนหนึ่งที่เข้าถึงประชาชนทุกกลุ่มเนี่ยครับก็คุณป๋อก็เลยเป็น
ค่ะ
brand ambassador ในการสื่อสารกับทุกคนว่าเอมูรานะครับเป็น product นะครับที่มีเซซามีน
ค่ะ อืม
ค่ะ
ดีที่สุดนะครับ
ค่ะ อ
อืมื
ม
และเป็นการคิดค้นของดร.ปรัชญาจริงๆ
ค่ะ
เป็นต้นฉบับ
เป็นฉบับ
ต้นฉบับ
เป็น original
ถ้าถามถึงในช่วงครึ่งปีที่ผ่านมาเนี่ยทางไอราเนี่ยตอนนี้เป็นยังไงบ้างเป้าหมายที่เราวางเอาไว้
ครับ คือครึ่งปีแรกเนี่ยเป็นครึ่งปีที่ค่อนข้างจะเหนื่อยนะ
ค่ะ
ค่ะ
ครับเพราะว่าด้วยความที่เศรษฐกิจก็เป็นพื้นฐานนะครับแล้วก็
อืม ค่ะ
การแข่งขันนะครับทุกคนก็มีเรียกองค์ความรู้ที่เก่งๆเลยในการแข่งขันในสนามนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
พอมาครึ่งปีหลังเนี่ยก็ตื่นเต้นคึกคักกับการที่มีการจุดพลุเรื่องเซซามีนไป
ค่ะ
อา
นะครับก็เลยตื่นตัวกันขึ้นมานะครับในเรื่องของการทำการตลาดจริงๆเป้าหมายไม่ใช่เรื่องของเงินเป็นตัว
ค่ะ
ค่ะ
ตั้งแต่เงินอาจจะเป็นปริมาณว่ามีเป้าหมายสร้างยอดขาย
ค่ะ
1,000 ล้าน
ค่ะ
อือฮึ
นะครับ แต่เป้าหมายหลักเนี่ยนะครับก็จะเห็นว่าที่เราคุยกันทั้งหมดเนี่ยเราอยากเห็นความภูมิใจของผลงานของคนไทยที่ไปสู่ผู้บริโภค
ค่ะ
สุดยอด
จริงๆอันนี้คือเรื่องที่สำคัญ
อืม
ค่ะ
เรื่องแรกก่อนเลยแล้วก็ผู้บริโภคเองเนี่ยได้ใช้ผลิตภัณฑ์ที่มีความปลอดภัย
ค่ะ
ค่ะ
อืม
มีที่มาที่ไปที่ชัดเจนมากผมว่านี่คือความของคนไทย
ของคนไทย
ค่ะ
นี่คือความภูมิใจจริงๆนะครับว่าproduct ไทยสามารถอธิบายกลไกระดับชีวโมเลกุลได้นะครับแล้วก็
อืม
มีความปลอดภัยนะครับผมว่าตรงนี้คือความภูมิใจนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
อืม
ก็เป้าหมายในทางการตลาดก็ตั้งเป้าไว้ 1,000 ล้านนะครับ
ค่ะ
ก็ถ้าจะไปถึงได้เนี่ยผมคิดว่าสิ่งสำคัญสุดก็คือจะต้องจุดพลุเอมูราเนี่ยให้ประชาชนที่เขาฟังข่าวเรื่องเซซามีนเนี่ยเขารู้ว่าตัวจริงเนี่ยอยู่ที่ไหน
ค่ะ
อ
อืม
นะครับ
ืมผลตอบรับเป็นยังไงบ้างณปัจจุบันนี้
ผลตอบรับก็ตอนนี้ก็คึกครื้นใน
ค่ะ
ครึกครื้นใน
ออนไลน์
คือครื้น
ออนไลน์
เลยครับว่าทั้งพี่ป๋อเอ่ยทั้ง
ค่ะ
ค่ะ
อาจารย์ปรัชญาทั้งเซซามีนก็ทำให้คือยอดขายก็เติบโตขึ้นไปอย่างรวดเร็วครับ
อืม
เมื่อกี้กำลังจะถามว่าแล้วถ้าสนใจจริงๆอ่ะไอยาราเขาจะติดต่อได้ยังไงคะที่จะซื้อ
ค่ะ
product ตัวนี้
ก็ติดต่อผ่านทางตัวแทนนะครับก็มีคนติดต่อเข้ามาที่บริษัทเยอะ
ค่ะ
ค่ะ
เราก็บอกว่าเราเนี่ยไม่ได้ขายตรงกับผู้บริโภคเราจะมีตัวแทน
ค่ะ
นะครับที่เป็น
อืม
อืม
นักธุรกิจตัวแทนของเราเนี่ยก็สามารถ search หาเขาได้ในอินเทอร์เน็ตครับ
อ๋อ
อ๋อเข้าไปหาในอินเทอร์เน็ต
ผมขอ
ค่ะ
พิมพ์คำว่าไอยราปุ๊บ
อนุญาต
ครับ
ก็ขึ้น
ก็จะเจอ
ใช่ครับหรือว่าเอมูราหรือว่าเซซามีน
เลย
อ๋อ
นะครับก็จะ
อ๋อ
โอเค
เจอครับ
ขออนุญาตเพิ่มเติมจาก
ค่ะ
ค่ะ
ดร.กัมปนาทนิดหนึ่งช่วงเวลาที่ดร.กัมปนาทบอกว่าอาจารย์ปรัชญาจุดพลุเนี่ยมันเป็นช่วงเวลาที่เราค้นพบ
ค่ะ
กลไกอันหนึ่ง
อืม
กลไกที่เราค้นพบเนี่ย เป็นกลไกครั้งแรกจริงๆคือมีคนรายงานมาบ้างแล้วแต่เราแสดงให้เห็นเป็นภาพจริงๆคือกลไกที่เซซามินเนี่ยสามารถไปตัดวงจรการสร้างหลอดเลือดใหม่ของมะเร็งได้
อืม
อืม
แล้วเราก็ให้สัมภาษณ์รายการทีวีไป
ค่ะ
Public
ค่ะ
ทีวีสาธารณะเลยมันก็ออกเป็นข่าว
ค่ะ
กลไกนี่เป็นกลไกที่ชูประเด็นแล้วก็ประจวบเหมาะกับเข้ามาพอดีในยุคนี้
อืม
อันที่สองที่จะขออนุญาตเพิ่มเติมจากดร.กัมปนาทเลยเป็นความภูมิใจจริงๆเพราะว่า <laughs> ผมจะบอกอย่างนี้ว่าคุณก็เห็นผลิตภัณฑ์อาหารเสริมในบ้านเราผมเข้าใจว่า 95% มาจากต่างประเทศไม่ใช่ทำจากต่างประเทศทำในเมืองไทยก็ต้องเป็นวัตถุดิบจากต่างประเทศ
ค่ะ
แต่นี่คือตัวอย่างนี่คือโมเดลที่คุณโก้สามารถใช้ความสามารถทางการตลาด
อืม ค่ะ
โดยการนำเอาวิทยาศาสตร์อย่างที่เราพูดตั้งแต่ต้นรายการเป็นการเพิ่มคุณค่าของ value added ห่วง โซ่ value chain
Value chain ค่ะ
ที่ทำให้สามารถได้หมดเลยเกษตรกรมีรายได้
ค่ะ
งานวิจัยมีรายได้มีผลงานวิจัยมีเงินที่กลับไปที่ห้องแลบบริษัทเติบโตสมาชิกตอนนี้กี่คนนะ 300,000 คน
เติบโต 300,000 กว่าคนแล้ว
300,000 คนมีรายได้นะฮะ
แล้วก็ไปถึงกัมพูชา
แล้ว เป็นกัมพูชา
เมียนมาสปลาว
เมียนมา
AEC เลย
มาเลเซีย
ต่างประเทศก็มีนะฮะ
ค่ะ
ผมเพิ่งได้ข่าวมาเมื่อวานมีคนโทรศัพท์มาถึงผมเลยอาจารย์ปรัชญาผมเป็นอาจารย์อยู่คณะเทคนิคการแพทย์นะมีหมอที่อเมริกาบอกว่าคุณต้องไปซื้อตัวนี้จากเมืองไทย
ฝรั่งนะ
ขนาดนั้นนะฮะอันนี้เป็นเรื่องที่ดีมากเลยที่เราได้มีองค์การได้มีขบวนการในการที่ภาคเอกชนเข้ามาเป็น
อืม
joint venture กับมหาวิทยาลัย
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ผมคิดว่าเป็นโมเดลที่ดีมากที่จะเข้ากับตอนนี้คือ Thailand 4.0
ค่ะใช่
ที่จะทำให้องค์ความรู้และผมพูดตั้งแต่ต้นรายการและบอกว่าเราจะใช้แรงงานราคาถูกเราจะใช้แค่ทรัพยากรที่มีไม่ได้ละต้องใช้
ไม่ได้
ไม่ได้
ทรัพย์สินทางปัญญา
ค่ะ
ค่ะ
อันนี้เป็นโมเดลที่
ครับ เป็นการ integrate นะครับตั้งแต่ต้นน้ำยันปลาย
อืม
ดีดีมากเห็นภาพชัดมาก
น้ำ อาจารย์ครับไปถึงมหาสมุทรแล้วครับตอนนี้
ค่ะ
ใช่
แล้วลองคิดดูนะฮะว่าทั้งหมดทั้งสิ้นนะฮะทุกคนวินหมดเลย
<laughs>
ค่ะ
เป็นสมาชิกก็ได้คนที่ซื้อไปใช้ก็มีสุขภาพดีขึ้น
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ประหยัดเรื่องของการที่เขาจะต้องคนคนหนึ่งนะฮะนอนอยู่กับเตียงทำอะไรไม่ได้แต่เขาสามารถที่จะมีคุณภาพชีวิตมากขึ้นคนที่อยู่รอบข้างก็กลับไปทำงานได้
ค่ะ
ค่ะ
อื
อืม
อื
ใช่ไหมฮะ
ม
ม
ก็ไม่ต้องไปโรงพยาบาล
จริงค่ะใช่ค่ะ
รัฐก็ไม่ต้องใช้เตียงเอาไว้ให้คนอื่นแทนจะเห็นภาพและภาษีที่เกิดขึ้นทั้งหมดก็เข้ารัฐบาล
ค่ะ อืม ก็ไม่ใช่ จริงค่ะ
ค่ะ
แล้วก็โยนลงกลับมาให้กับมหาลัย
อ่า
ครับ
เราภูมิใจอ่ะคุณ
ค่ะ
ครับ
คิดถึงโมเดลนี้ผมว่าเป็นโมเดลที่เห็นภาพค่อนข้างชัดแล้วก็เราพยายามจะขยายความตรงนี้ให้มากขึ้น
ครับ
ค่ะ
เรียกได้ว่าทั้งหมดทั้งมวลนี้เป็นความภาคภูมิใจของคนไทยจริงๆเพราะว่า
วันนี้คุณกินเอมูล่าหรือยัง
นี่
หลังจากรายการเราจะไปทานกัน
จริงๆจริงๆไม่กำลังจะสรุปให้ฟังอย่างนี้ว่าคือทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเกิดขึ้นจากฝีมือคนไทยจริงๆ
ค่ะ อืม
ตั้งแต่เกษตรกรที่ปลูก
ใช่ครับ
ใช่
งาดำ
อืม
ปลูกข้าวสีนิน
รวมไปถึงปลูกข้าวอะไรอย่าง
อืม
ปลูกไรซ์เบอร์รี่
นี้ แล้วก็รวมไปถึงงานวิจัยผลงานวิจัยจากนัก
งานวิจัย
ค่ะ
ชัดมาก
วิทยาศาสตร์ก็เป็นนักวิทยาศาสตร์จากคนไทย
คน ไทย
คนไทยทำ
ใช่
คนไทย
original คนไทย
ถูกและก็ยังมีบริษัทของคนไทยที่นำมาต่อยอด
ครับ
เพื่อนำไปสู่คนไทยที่จะได้บริโภคในสิ่งที่ดี
ใช่
ครับ
เรียกได้ว่าเป็นภูมิปัญญาไทยโดยแท้จริงนะคะวันนี้ได้ประโยชน์ได้ความรู้มากๆเลยนะคะต้องขอขอบพระคุณทั้งสองดรมากเลยนะคะที่มาร่วมพูดคุย
ครับ
ยินดีมากครับ
กับรายการของเรานะคะแล้ววันนี้นะคะทางเราสองคนก็มี
ยินดีครับ
ค่ะ
ของที่ระลึกจากทางรายการมอบให้นะคะเป็นนิตยสาร Business Owner นะคะแล้วก็หนังสือคุณภาพในเครือนดี Network Publishing มอบให้ค่ะขอบพระคุณค่ะ
ครับผมขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากนะค
ครับ
สวัสดีค่ะ
ะขอบคุณนะคะ
สวัสดีค่ะ เคชมค่ะ พบกันนะคะ Health and Beauty Tip วันนี้ค่ะ สาระสุขภาพแล้วก็ความงามนะคะ ที่จะแบ่งปันนะคะ ให้กับสาวๆทุกคนค่ะ วันนี้ชมจะพูดถึงในเรื่องของผิวที่สาวๆต้องการแบบระดับชาติเลยดีกว่านะคะ นั่นก็คืออยากมีผิวขาวนั่นเองค่ะ การมีผิวขาวมันไม่ใช่คำตอบนะคะ ที่เป็นคนสวย แต่การที่คุณมีผิวออร่ามันคือคำตอบของคนที่สวยในยุคนี้มากกว่าค่ะ แล้ววันนี้นะชมจะบอกว่าตอนนี้มันมีสารสกัดที่ในยุคนี้ค่ะ มันช่วยทำให้คุณเนี่ยเป็นคนที่ดูขาวออร่า มี 2 สารสกัดที่แนะนำนะคะ เป็น Beauty Tip วันนี้ค่ะ นั่นก็คือตัวแรกค่ะ ในเรื่องของการทำให้เราผิวแบบกระจ่างใสขึ้นนะคะ นวัตกรรมของสารสกัดของ White Strawberry ค่ะ สตรอเบอรี่สีขาวนั่นเองค่ะ และเป็นสายพันธุ์ของญี่ปุ่นด้วยนะ คุณลองคิดดูสิ ปกติสตรอเบอรี่มันคือสีแดงถูกปะแต่มันสามารถเป็นสีขาวได้อะแสดงว่า สายพันธุ์นี้มันมีความพิเศษที่มันสามารถที่จะเปลี่ยนเมลานิน หรือเปลี่ยนเม็ดสีของตัวเองอะจากแดงอะมาเป็นขาวได้ เพราะฉะนั้นถ้าสารสกัดที่เขามาสกัดเป็นเรื่องของอาหารเสริม ผลลัพธ์ที่ได้ค่ะ ถ้าคุณทานเป็นประจำ คุณจะมีผิวที่ขาวกระจ่างใสแล้วแบบที่เป็นธรรมชาตินะคะ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งค่ะ สารสกัดข้อที่2นะคะ ขาวมีออร่าเหมือนกับเปิดแฟลชให้กับผิวตลอดเวลา นั่นก็คือยุคนี้เขาทานกันก็คือสารสกัดที่เรียกว่า SOD ค่ะ สกัดจากเมลอนสีทองสายพันธุ์ฝรั่งเศสนะคะต้องเป็นสายพันธุ์ฝรั่งเศสเท่านั้นนะ ซึ่งเป็นงานวิจัยและนวัตกรรมระดับโลกค่ะ ตอนนี้ ยิ่งถ้าสกัดเป็นนวัตกรรมการผลิตแบบนาโนแล้วนะ จะดูดซึมแล้วก็นำไปใช้ได้เต็มที่ค่ะ SOD หรือว่า Super Oxide Dismutase เนี่ยมีงานวิจัยรองรับเลยค่ะ ช่วยในเรื่องของการปกป้องแสงแดดนะคะ ที่ทำร้ายผิวจากภายในนะที่คุณมองไม่เห็นถ้าคุณทาน White Strawberry เป็นประจำ SOD หรือเมลอนสีทองเป็นประจำ คุณจะเป็นคนที่มีผิวขาวออร่าไม่ได้เป็นคนผิวขาวซีดแน่นอนนะคะนำ2วิธีนี้ไปใช้นะ จะได้เป็นคนขาวแบบมีคุณภาพไม่ได้ตามกระแสดาราเกาหลีกันนะจ๊ะสาวๆ วันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
คุณกบ
อืม
ดิฉันตื่นเต้นมากเลยวันนี้คุณ
ใช่คุณ ภาคภูมิใจจริงๆสำหรับฝีมือคนไทยแบบนี้
ใช่คุยกันแล้วดิฉันนึกถึงอะไรรู้ป่ะ Thailand 4.0
อะไร เออ
นวัตกรรมนำธุรกิจอะคุณ
จริงๆ เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างนี้ล้วนแล้วแต่ทำโดยฝีมือคนไทยทั้งสิ้นนะคะอ่ะพูดง่ายๆเลยตั้งแต่เกษตรกร
ใช่ ถูกต้องคุณ
ของเราก็จะได้มีรายได้ด้วย
ค่ะ
รวมไปถึงนักวิทยาศาสตร์ ก็ยังเป็นนักวิทยาศาสตร์ของประเทศไทยเราเองนะคะ
คนไทย
ที่คิดค้นวิจัย
ใช่เลย
และบริษัทผู้ผลิตก็เป็นบริษัทของคนไทยนี่คือเพื่อคนไทยโดยตรงที่แท้จริง
คนไทย
และที่สำคัญแน่นอนอันนี้ ราคาต้องย่อมเยาเพราะว่าทุกอย่างมาจากประเทศไทย
ใช่คุณ ใช่ต้องบอกเป็นโมเดลธุรกิจที่ดีมากนะเดี๋ยวดิฉันขอไปศึกษาเพิ่มเติมอีกสักนิดนึง
ค่ะก็ปรึกษาเผื่อดิฉันด้วยละกันนะคะ
ได้เลยค่ะ
อ่ะหมดเวลาแล้วค่ะคุณผู้ชมวันนี้เราสองคนต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในวันและเวลาเดียวกันนี้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
และเป็นโมเดลธุรกิจที่สมบูรณ์แบบมาก
ค่ะ
สมบูรณ์แบบมาก
ค่ะ
นะครับถ้าเรามาเห็นเรื่องที่อาจารย์ปรัชญาพูดถึงเกษตรกรนะครับวัตถุดิบของคนไทย
ค่ะ
งานวิทยาศาสตร์คนไทย
ใช่
ค่ะ
นะครับที่มีการจดสิทธิบัตรนะครับมีการคุ้มครองเรียบร้อยนะครับมีการส่งต่อไปยังผู้บริโภคนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
เริ่มขยายไปที่อาเซียน
ลุยข่าวร้อน 16